โอเคครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงหลักการเล่นออฟเลนกันนะครับผม หลักการเล่นออฟเลนเนี่ย <coughs> ตรงนี้นะครับจะมีรูปแบบการเล่นโดยหลักๆนะครับอยู่ สาม ประเภทนะครับผม แบบที่หนึ่งคือ
She's got me upside down again. Just like a roller coaster, never want it over now.
เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตำแหน่งออฟเลนกันนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นออฟเลนนะ ควรดูไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้เป็นประโยชน์ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วหลักการนะครับ หลักการเล่นออฟเลนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงหลักการเล่นออฟเลนกันนะครับผม หลักการเล่นออฟเลนเนี่ย <coughs> ตรงนี้นะครับจะมีรูปแบบการเล่นโดยหลักๆนะครับอยู่ สาม ประเภทนะครับผม ซึ่งรูปแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งคือหยิบตัวมาเพื่อชนะเลนนะครับ แบบที่สองคือหยิบตัวมาเพื่อเล่นกับทีมนะครับผม และแบบที่สามหยิบตัวมาเพื่อดันเลนนะครับ ทั้งสามประเภทเนี่ยมันจะแบ่งออกได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับผม ทีนี้นะครับเราจะมาพูดในรูปแบบของที่หนึ่งกันนะครับ แบบที่หนึ่งคือที่หยิบตัวมาเพื่อชนะเลนนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะรับตัวฮีโร่ที่มีโอกาสชนะสูงนะครับ ยกตัวอย่างฮีโร่ที่สามารถเลือกเล่นคนเดียวได้นะครับผมอ่าหนึ่งนะครับจะเป็นฟอร์เรนนะครับสองอาเรนสามฉีสี่ทาจินะครับห้าเวเลสหกลูบูเจ็ดล็อกซี่แปดวอลคาร์ดเก้าลิกเตอร์นะครับสิบยีนาสิบเอ็ดเอมิลี่นะครับสิบสองไอรินะครับและยังมีอีกหลายตัวนะครับที่สามารถหยิบมาเพื่อชนะเลนของอีกฝั่งได้นะครับผมไม่ว่าฝั่งตรงข้ามนะครับจะเลือกฮีโร่ประเภทไหนมาก็ตามนะครับ โดยเฉพาะฟอร์เรนเนี่ยผมยกตัวอย่างเลยนะครับ ถ้าคนเล่นเป็นนะครับ ย้ำนะครับว่าคนเล่นเป็นนะ ตรงนี้จะหยิบมาอย่างมั่นใจนะครับ และสามารถกด offlane ฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีนะครับ ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามนั้นจะหยิบอะไรมาก็ตามนะครับผม จะเห็นได้ว่าฟอร์เรนเนี่ยมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับ offlane ชน offlane ด้วยกันนะครับผม แต่ถ้าฟอร์เรนที่กดมาเป็นคนแรกเจอฝั่งตรงข้ามแก้เกมนะครับ <coughs> ด้วยการหยิบพวกลิง มูลาด ยีนา เรียวมะนะครับ ตรงนี้จะทำให้ฟอร์เรนของเราเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนะครับ เรื่องระยะหรือว่าการลดเกราะหรือการหายตัวของลิงที่มันแบบที่มันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องของการแก้เกมนะครับผม ทีนี้นะครับเราจะมาต่อในรูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบที่สองคือหยิบตัวมาเพื่อเล่นกับทีมนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ <coughs> จะมีฮีโร่หลายประเภทมากที่สามารถหยิบมาเพื่อเล่นกับทีมนะครับผม มี skill เล่นกับเพื่อนได้ดีกว่าการเล่นเพื่อชนะเลนนะครับ ยกตัวอย่างซุปที่ผมเอาไป off เนี่ยนะครับ เกมเนี้ยผมเจอมูลาดจะเห็นได้ว่าผมแพ้เลนสูงมากเลยนะ ไม่ว่าจะบินเข้าไปทำ damage หรือพยายามตอดเขาแล้วก็ตามนะครับ สิ่งที่ทำได้คือแบบพยายามเคลียร์ creep เลนนะครับของเราเองนะ ที่ถึงแม้จะเล่นยากนะครับ แต่ก็ต้องกันไม่ให้ป้อมของเรานั้นแตกนะครับผม หรือว่าทำให้ป้อมของเรานั้นแตกช้านะครับ เพื่อที่จะยังคงเล่นกับเพื่อนได้ และการที่ป้อมของเรานั้นแตกยากเนี่ยจะทำให้เราเห็น map ได้ดีกว่าตอนเสียป้อมนะครับผม แถม เราจะยังสามารถหาจังหวะ gank ได้ดีกว่าตอนที่ไม่มีป้อมแล้วนั่นเองนะครับผม ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ตัวที่หยิบมาเพื่อเล่นกับทีมแบบคร่าวๆนะครับ ก็จะมีพวก ฉี ล็อกซี่ มีน่า ลิกเตอร์ ซูเปอร์แมน วันเดอร์ ซูก้า ทาจิ นะครับ หรือฮีโร่จำพวกที่ที่เป็นแบบ skill จับนะครับ หรือว่าสร้างจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ประมาณนี้เป็นต้นนะครับผม จริงๆมันยังมีอีกเยอะนะครับผมที่สามารถหยิบฮีโร่มาเพื่อเล่นกับทีมได้นะครับ แต่ที่ผมคิดได้ก็ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งที่ผมบอกมาทั้งหมดนะครับผมอาจจะมีฮีโร่บางตัวที่หยิบมาแล้วแบบ อืม แล้วฝั่งเขาหยิบตัวแก้เกมมาทำให้เราแพ้เลนอ่ะ นั่นก็จะทำให้เราเล่น offlane ได้ยากนะครับผม แต่จะสามารถเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีกว่านะครับผม และการที่หยิบมาแก้เราอย่างเงี้ย สิ่งที่ทำได้คือแบบพยายามเคลียร์ creep นะครับ ไม่ว่าจะเคลียร์ creep ก่อนหรือว่าเคลียร์ creep หลังฝั่งตรงข้ามนะครับ พยายามเคลียร์ creep แล้วก็ไม่ให้เขาเนี่ยทำป้อมของเราแตกได้ไวเกินไปนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับเราจะมาต่อในรูปแบบที่สามกันนะครับ รูปแบบที่สามเนี่ยคือการหยิบตัวมาเพื่อดันเลนนะครับ ในส่วนนี้นะครับฮีโร่ที่หยิบมาเพื่อดันเลนเนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ซึ่งถ้ายกตัวอย่างก็ประมาณพวก โอเมนหรือไม่ก็คิวกอสยีนาซูก้าอะไรพวกนี้นะครับ ที่ damage มันมาสร้างความเสียหายกับป้อมได้ค่อนข้างแรงนะครับ เท่าที่คิดออกผมผมก็คิดว่ามีมีประมาณเท่านี้นะครับ เพราะส่วนตัวผมไม่ค่อยหยิบตัวมาเพื่อดันเลนนะครับ หรือมามาเอาป้อมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าตัวแบบกินป้อมหลักๆ ผมก็คิดว่าเป็นพวกโอเมนหรือไม่ก็คิวกอสนั่นแหละครับ เป็นเป็นฮีโร่ที่ดีนะครับฮีโร่ประเภทนี้ก็จะไม่ค่อยมี skill หรือไหลนะครับผม เพราะส่วนใหญ่จะหาโอกาสเพื่อที่จะดันแต่ป้อมที่ตัวเองอยู่นะครับ หรือว่าแยกดันนะครับผม ถ้าเรา เป็นฮีโร่ประเภทที่แบบแยกดันอ่ะ จะเห็นได้ว่าใน fight แบบส่วนใหญ่นะครับ จะมีการรวม fight แบบสี่ต่อห้านะครับ ซึ่งถ้ายกตัวอย่างถ้าทีมเรามีสี่เนี่ย แล้วเราไปแยกดันนะครับ ซึ่งจะไปเจอทีมที่เขาอห้าอยู่เนี่ย ถ้าชนะ fight ได้นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคไปนะครับผม เราเราก็คือแบบได้ป้อมไปด้วยนะครับ เพื่อนเราก็ได้ kill แล้วก็ได้ป้อมไปด้วยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่แบบสี่ต่อห้าแล้วเพื่อนเราตายหมดอย่างเงี้ย เหลือแต่เรานะครับ ตรงนี้นะครับจะทำให้ฝั่งที่เสียเปรียบนั่นคือทีมของเรานะครับผม เพราะการที่เรา draft ตัวฮีโร่ประเภทนี้มา มันจะไม่ค่อยเหมาะกับการรวม fight สักเท่าไหร่นะครับ ดีที่สุดก็แยกดันเท่านั้นเองนะครับ ถ้ายกตัวอย่างโอเมนนะครับ จะมี skill ที่ล็อกแล้วหาจังหวะร่วมทีมกับเพื่อนได้เนี่ย ตรงนี้จะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานั้นเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไว้แบบมี skill ulti พร้อมจับค่อยมาเข้า fight กับเพื่อนอะไรเงี้ยนะ คือแบบมี ulti เข้า fight มี ulti เข้า fight ถ้าไม่มี ulti โอเคก็ไปแยกดันอะไรอย่างนี้นะครับ fight เสร็จก็แยกดันต่อนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับฮีโร่ที่หลายประเภทก็ยังสามารถแบบทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูการแก้เกมล่ะ ตรงนี้นะครับจะให้ดูจุดประสงค์ที่เราอยากเอาตัวมาแก้เกมกันนะครับ ว่าเอามาทำอะไร แก้เกมในแบบที่หนึ่งนะครับ แก้ตัวที่ชนะเลนนะครับ อ่า อย่างตัวที่แก้เลน ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นฟอร์เรนนะครับ ตัวที่แก้ได้ก็จะมีพวกอาเรน ฉี ลิกเตอร์ ยีนา ลิง แบทแมนนะครับ แต่ถ้าเป็นอาเรนเนี่ยจะสามารถแบบยืน fight กับฟอร์เรนได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับ เพราะว่าอาเรนเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับ ส่วนลิกเตอร์นะครับ อ่า ตรงเนี้ยถ้าเล่นลิกเตอร์จริงๆนะครับ พยายามต่อเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะเล่นถ้าฟอร์เรนเขาเลือดน้อยนะครับ ส่วนถ้าเป็นฉีนะครับ ฉีต้องอย่างน้อยคือรอเวลสี่ก่อนนะครับ ถ้าเรามีถ้าเรามี ulti อย่างเงี้ยเรายังพร้อม fight แล้วอาจจะ kill เขาได้นะครับผมยีนานะครับรอหลังมี ulti ถึงเล่นได้นะครับ ลิงค่อยๆต่อเรื่อยๆนะครับ ประมาณเดียวกันกับลิกเตอร์เลยนะครับ ใช้การหายตัวให้เป็นนะครับ แล้วก็รอ item ถุงมือคีสักสี่ชิ้นนะครับ ค่อยเริ่มเล่นนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาส kill หรือว่ามีโอกาสเก็บฟอร์เรนได้ค่อนข้างสูงนะครับแบทแมนรอมี ulti ค่อยเล่นนะครับ จริงๆยังมีอีกหลายตัวนะครับที่ที่สามารถเอามาแก้ฟอร์เรนได้นะ และการเล่นกับทีมจะทำให้เราเก็บ kill เขาไปได้นะครับ แต่ผมอยากแนะนำอีกอย่างนะครับ การเล่น offlane เนี่ยต้องมั่นใจในการเล่นของตัวเองนะครับผม ถ้ากดเขาไม่ได้นะครับ อย่า fight โดยตรงนะครับ อย่าบังคับเพื่อนขึ้นมา fight นะครับ ทั้งๆที่เรายังสู้เองด้วยแล้วลำบากนะครับ ถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้ ให้แก้ทางด้วยการเคลียร์ creep นะครับ หาจังหวะไปเล่นกับเพื่อน และอย่าให้ป้อมของเราเนี่ยแตกไวเกินไปนะครับ ยิ่งการอยู่ offlane นะครับ ถ้าเมื่อไหร่เราแพ้เลนอ่ะจะทำให้เราเล่นกับ offlane ฝั่งตรงข้ามยากขึ้น เงินเขาจะนำนะครับ เวลเขาจะนำฝืน fight ต่อไปยังไงก็แพ้เขาอยู่ดีนะครับ เพราะงั้นเคลียร์ creep นะครับ หาพื้นที่เล่นกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ และกลับมากันป้อมให้ทัน ดูจังหวะ creep lane ของเราให้เป็นนะครับ ตรงนี้จะทำให้เราหาจังหวะที่จะไป gank และกลับมากันได้ทันนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาแก้เกมในแบบที่สองกันนะครับ ในแบบที่สองคือ แก้ตัวที่หยิบมาเพื่อเล่นกับทีมนะครับ การแก้เกมเมื่อเจอฝั่งตรงข้ามเลือกฮีโร่ที่เอามาเล่นกับทีมนะครับ ตรงนี้จะทำให้เราสามารถเลือกฮีโร่แบบไหนมาเล่นก็ได้นะครับผม เพราะมีโอกาสชนะ offlane ได้สูงอยู่แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ย ที่ผมเอาซุปมา เขาเอามูลาดมาอันเนี้ยมูลาดเขาแก้เลนผมได้นะ ซึ่งผมอะเสียเปรียบเขามากนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ซุปไปอยู่กับ fight fight ด้วยกันกับเพื่อนอย่างเงี้ย อ่ะ offlane ผมอาจจะเสียเปรียบเขานะครับ แต่เวลาไปไปรวมทีม fight อย่างเงี้ย ผมจะมีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับ ซึ่ง การ draft ตัวอะไรมาอย่างเงี้ย คือถ้าผมไม่เอาซูเปอร์แมนมาทีมของผมจะเล่นยากนะครับ เพราะไม่มีตัวเปิดนะครับ อย่างโอเมนเอ้ยอย่างโมเลนหรืออะไรพวกเนี้ยฮีโร่ที่เราหยิบมากันเนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีตัวนำให้เพื่อนนะครับผมถึงเราจะตายก่อนไม่เป็นไรนะครับ แต่เราต้องรับทุกอย่างให้เพื่อนนะครับ เล่น offlane มันจะมี แบบค่อนข้างหลายตัวที่รับ damage ได้นะครับ หรือไม่งั้นก็เป็นตัวที่จ่าย damage ที่ค่อนข้างหนักๆหนักหน่วงไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม เพราะงั้นนะครับถ้าเรารู้ว่าเราได้เปรียบของฮีโร่ประเภทที่แบบ อ่าเวลาอยู่อยู่กับเพื่อนเนี่ยแล้วเขามีประโยชน์มากกว่านะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำได้นะครับ พยายามกด fight offlane เขาให้หนักๆนะครับ ไม่ว่า fight ด้วยแบบด้วยตัวเองแล้วชนะ หรือว่าให้ป่ากับ mage เราขึ้นมาซ้ำก็ได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าเขายังไม่มี item เนี่ยหรือ skill ที่สามารถทำให้เขาพร้อมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ จะทำให้เรานั้นได้เปรียบมากกว่านะครับ เพราะงั้นการกดเลนได้แล้วชนะเลนได้ แนะนำว่าให้กดดันเขาเรื่อยๆนะครับ ดันป้อมสูงๆและในจังหวะนั้นอะเราจะสามารถแบบไปร่วม team fight กับเพื่อนได้นะครับ ถ้าเขายังมัวแต่แบบ อ่าการเลนที่เราทำ creep ไว้อยู่นะครับ ทีมของเราก็จะเป็น ห้าต่อสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ชนะสูงนะครับ การที่เราไปรวม fight กับเพื่อนเนี่ย มันจะมีโอกาสที่แบบมันมันมากกว่า สี่ต่อห้า หรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผม ทีนี้เรามาแก้เกมในแบบที่ สาม กันนะครับ การแก้ตัวที่ หยิบตัวมาดันเลนนะครับ จริงๆ รูปแบบ หนึ่ง กับแบบที่สามเนี่ยจะคล้ายกันนะครับ ถ้าชนะเลนก็ ถ้าชนะเลนได้นะครับ ก็จะสามารถดันป้อมได้เช่นกัน แต่ในกรณีนี้ถ้าเขาเอาโอเมนหรือคิวกอสมาเล่น แยกดันเพื่อที่จะเอาป้อมล่ะ อย่างที่บอกนะครับ เราควรดู creep เลนให้เป็นนะครับ ดูได้จากตรงไหนนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดนับวิที่ creep เลนเราจะเกิดนะครับผม แต่ให้ดูแค่ว่า creep เราที่กำลังเกิด และออกมาจากป้อมอ่ะได้ออกมาหรือยังนะครับ หรือว่ากำลังเดินมาถึงไหนแล้วนะครับ ถ้า creep เรากำลังเดินผ่านป้อมแรกนะครับ creep เขาก็จะเดินผ่านป้อมแรกด้วยเช่นกันนะครับ creep จะมาชนกันเสมอที่กึ่งกลางนะครับ หรือว่ากลางแม่น้ำนั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละครับที่จะบอกได้ว่าเราควรวิ่งไป gank หรือว่าจะกลับไปกันป้อมก่อนดีนะครับ ยิ่งถ้าเราเจอสายดันป้อมนะครับ สิ่งแรกที่ควรทำคือเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เคลียร์ creep ให้ได้ก่อนเขานะครับ เมื่อเคลียร์ creep ได้ก่อนนะครับ เราจะเราจะมีเวลาเล่นกับเพื่อน และอาจจะชนะ fight นะครับ แล้วให้เพื่อนเราเนี่ยดันป้อมต่อ ส่วนเราก็กลับมากันป้อม offlane เหมือนเดิมก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเราเคลียร์ creep ช้ากว่าเขาล่ะ กรณีนี้นะครับ ให้เรารอจนกว่าจะเคลียร์ creep เลนของเราเสร็จนะครับ แล้วค่อยไป gank กับเพื่อนนะครับ ถ้าอย่างแรกที่ผมบอกนั่นคือเราจะมีเวลามากกว่า offlane ฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วนะครับ และอาจจะได้ fight มา แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างหลังนะครับ ที่ต้องรอเคลียร์ creep เนี่ย ตรงนี้จะทำให้เรามีเวลาน้อยมากนะครับ ที่เราจะไปซ้อนหรือว่า gank กับเพื่อนร่วมทีมได้ทันทีนะครับผม เพราะงั้นนะครับ ใครที่ได้เปรียบเรื่องการเคลียร์ creep ก่อนนะครับ จะถือว่าเรามีเวลาคิดมากกว่านะครับ ว่าเราควรจะทำอะไรต่อ จะไป gank ดีไหม หรือว่าจะดันต่อดีนะครับ ดันต่อตรงนี้นะครับ คือถ้าฝั่งเขาไม่อยู่เลนนะครับ จะทำให้เราได้ป้อมเขาได้ง่ายกว่านะ ทีนี้นะครับภายในเกมจะเล่นยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆพอจะอ่านเกมได้ว่าตัวนี้เป็นประเภทแบบไหนนะครับ เราจะสามารถหยิบตัวที่เอามาเล่นหรือว่าเอามาแก้ได้ถูกนะครับ แต่ส่วนตัว ผมชอบการหยิบ offlane มาเพื่อ gank มากกว่านะครับ ไม่เน้นดันป้อมหรือเน้นชนะเลนนะครับ อาจจะมีชนะเลนบ้าง แต่จะไม่หยิบพวกสายดันจ๋ามานะครับผม เพราะยังไงเราต้องหาฮีโร่ไว้เล่นกับทีมได้เนี่ยจะค่อนข้างดีกว่านะครับผม อ่ะทีนี้เราจะมาดูตรงการไป tag เลนกันนะครับ ซึ่งอย่างที่รู้นะครับ offlane เนี่ยถ้าเคลียร์ creep เฉยๆเนี่ยมันจะมีมันจะมีช่วงเวลาที่ ที่ค่อนข้างแบบไม่เยอะมากไปไม่น้อยมากไปนะครับ แล้วการที่เราจะไป tag เลนอ่ะเราจะไป tag เลนเขาได้ยังไงนะครับ การที่เราจะไป tag เลนกลางนะ เราควรจะไปเวลาไหนนะครับผม ถ้าเราจะไป tag เพื่อเอาเงินหรือเลเวลเพิ่มนะครับอ่าตรงนี้จะมี สอง แบบนะครับ หนึ่ง เราควรไปตอนที่ mage ฝั่งเราไม่อยู่เคลียร์เลนนะครับ ถ้าเห็น mage เราไป gank กับเลน carry นะครับ เราสามารถไปเคลียร์ได้นะครับ สอง เราควรไปตอนที่เราเคลียร์เลนแล้วนะครับ หมายถึงว่าเราเคลียร์ creep ฝั่งฝั่งเราเสร็จแล้วนะครับ แล้วไม่มีใครไปกันกลางนะครับ เราก็ไปได้นะครับ ตรงนี้คือเราจะไม่ได้แย่งเวลของ mage ด้วยนะครับ ซึ่ง mage เขาก็คงคงไม่ได้ว่าเราอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนการไป tag เพื่อเอาเงินหรือเลเวลนะครับ
Sometimes
แล้วถ้าเรา จะไป gank ล่ะ
life is difficult.
เราควรจะไปเวลาไหนนะครับ หนึ่งเราควรไปตอนที่เราเคลียร์ creep ได้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ การเคลียร์ creep ได้ก่อนเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ จะทำให้เรามีเวลาคิดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าเราควรจะไปอ่าไปแยกดัน หมายถึงว่าไปทำเลนกลางดีไหม หรือว่าจะลงไปเลน carry ที่อยู่ข้างล่างนะครับ มันจะมีโอกาสหรือว่ามีเวลาที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไปเติมไฟเพื่อนได้ทันนะครับ แล้วยังกลับมากันป้อมเราได้นะครับสองเราควรไปกันกลาง หากเห็นว่า offlane ฝั่งตรงข้ามนั้นเคลียร์เลนของเขาเสร็จแล้วไปทำกลางต่อนะครับ แต่เราต้องเคลียร์เลนฝั่งเราก่อนด้วยนะ หมายถึงว่าอ่าถ้ายกตัวอย่าง offlane เขาได้เคลียร์ creep ก่อนใช่ปะแล้ว offlane เขาหายไปทำกลางอย่างเงี้ย สิ่งที่เราควรทำนะครับ เราต้องกันเลนของเราก่อนนะครับ จากนั้นอ่ะค่อยไปกันเลนกลางนะครับ
Sometimes a fight
ที่ offlane ฝั่งตรงข้ามเขากำลังทำเลนอยู่นะครับ
beats an argument.
พูดง่ายๆก็คือทั้ง save ป้อมของเราด้วย แล้วก็ save กลางด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่กัน creep แต่ป้อมเลนของเราเห็น mage ของเราไปทำเลนอื่น แล้วเราปล่อยให้แบบปล่อยให้ offlane ฝั่งตรงข้าม หรือว่าอ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่เขาว่างอ่ะเขามาทำทำ creep เลนกลาง แล้วก็เอาป้อมกลางเราไปอย่างเงี้ยเพราะว่าป้อมกลางเนี่ยถ้าถ้าจะให้เก็บไว้นะครับผมผมจะให้เก็บไว้เป็นอันดับต้นๆเลยนะของป้อมกลางอ่ะผมไม่อยากให้แบบถึง offlane จะแตกได้นะเลน carry จะแตกได้นะครับ แต่ป้อมกลางคือป้อมหลักนะครับ ที่เราไม่ควรให้แตกเป็นป้อมแรกนะครับ ควรจะเก็บไว้เป็นป้อมสุดท้ายด้วยนะครับ เพราะมันเป็นเลนระยะที่แบบว่าสั้นที่สุดเท่าที่เราจะเดินได้นะครับ ยิ่งการเสียยิ่งการที่เราเสียป้อมกลางไปเป็นป้อมแรกหรือว่าอ่านั่นแหละเสียไปเสียไปเป็นป้อมแรกนะครับ มันจะทำให้การมอง map ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบลงนะครับ และฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ยจะมีโอกาสคุมได้ทั้ง L ซ้ายและ L ขวาได้มากกว่านะครับผม <coughs> ทีนี้นะครับ
I don't care for fame.
สาม <laughs> คุยยาวไปหน่อยนะสาม
Now I live to be happy.
สังเกต creep เลนของเรานะครับ ถ้า creep เลนของเรามาใกล้ถึงป้อมแรกนะครับ ให้เรารีบกลับไปกันนะครับ เพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามทำ creep เลนทำ creep เลนแล้วได้ป้อมไปนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ รูปแบบการเล่น offlane นะครับ ส่วนตัวผมไม่ใช่ main offlane สักเท่าไหร่นะครับ แต่หลักๆการเล่นส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันมันไม่ค่อยได้แตกต่างจากตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับผมจะขอเพิ่มอีกหนึ่งแบบนั่นก็คือ ออฟเลนแบบจำเป็นนะครับ หรืออยู่ๆเราก็มีแค่เลน off ที่เราต้องเล่นนะครับ ผู้เล่นแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ main นะครับ จะไม่ใช่ main off แต่จำเป็นที่จะต้องเล่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ถนัด offlane นะครับ อย่างน้อยหยิบหยิบมาสักหนึ่งตัวที่เรามั่นใจว่าเราสามารถเล่นกับฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะหยิบตัวอะไรมาก็ตามนะครับ โดยส่วนมากที่ผมเห็นนะครับ ถ้าต้อง off ถ้าต้อง offlane จำเป็นนะครับ ส่วนใหญ่อะฮีโร่ที่จะหยิบมามักจะเป็นประเภทแบบยืนเคลียร์ creep นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอทอสไอริลิกเตอร์โอเมนซูก้าทาจิ หรืออื่นๆที่เราหยิบมานะครับ แล้วยังมี skill ไว้หนีหรือว่ามีไว้เข้า fight อ่ะ เพราะส่วนใหญ่ offlane จำเป็นนะครับ จะไม่กล้าสู้กับ offlane ฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะไม่ค่อยเข้าใจ skill หรือ damage ของฝั่งตรงข้ามสักเท่าไหร่นะครับ ว่าจะโดนมากน้อยแค่ไหนอ่ะ ไม่รู้ว่าเราโดน skill นี้ไปเราจะตายหรือเปล่านะครับ หรือว่าแบบเฮ้ย skill นี้มันทำ damage ได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับ จะไม่สามารถคำนวณได้นะครับ แต่ถ้าพอรู้ skill เขาบ้างนะครับ เขามี skill ที่จ่าย damage แค่ skill เดียวอย่างเงี้ย ที่เหลือเป็น skill ไว้หนีที่ไม่มี damage อย่างเงี้ย เราก็ยังสามารถคำนวณ damage หรือว่าหาจังหวะ fight ได้นั่นเองนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนได้สังเกตบ่อยๆนะครับ สังเกตตัว spell ของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้า ถ้าโอเคอะเราหยิบ flicker มาแล้ว offlane ฝั่งตรงข้ามก็เอา flicker มา อย่างน้อยมันยัง มันยังแบบเท่าเทียมกันใช่ไหมมีโอกาสได้แบบหนีหรือว่าอะไรพวกนี้ได้แบบ คล้ายๆกัน แต่ถ้าอารมณ์แบบฮีโร่บางตัวที่เขาหยิบอ่า execute มา เหมือนอย่างเราหยิบฟอร์เรนฝั่งตรงข้ามเอามูลามา แล้วเอา spell พวก execute มาอย่างเงี้ย การที่เราชั่งใจแบบว่า เอ้ยเลือดเหลือนิดเดียวเราคงไม่น่าตาย แต่อยู่ๆแบบ spell execute มันลั่นขึ้นมา คือมันมันจะทำให้เราเสียเปรียบนะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยอ่ามีโอกาสแพ้เลนได้ค่อนข้างสูงนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าพยายามแบบ พยายาม save ตัวเองเป็นหลักนะครับ main main ของ offlane นะครับ หรือว่าใครที่กำลังหัด offlane อยู่นะครับ เพราะว่าการที่เราเราโดน first blood นะครับ มันมันไม่ใช่ว่าแค่ first blood การที่เราเสียเปรียบนะครับ หรือว่าเราโดน offlane เขา kill เนี่ย มันมีโอกาสสูงนะครับ ที่ไม่ว่าจะรอบที่ สอง หรือรอบที่ สาม หรือรอบที่ สี่ ที่เรา เราไปฝืน fight กับ offlane อะยังไงเราก็มีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะครับ โอเคนะครับ ทุกอย่างที่ผมบอกมาสำหรับการเล่น offlane นะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ว่าควรเล่นในแนวไหนนะครับ เลือก draft ตัวประเภทไหน ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับที่ทุกคนคิดไว้นะครับ แต่ก็หวังว่าคลิปเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ที่อยากลองเล่น offlane นะครับผมทั้งหมดเนี่ย อาจจะต้องแบบใช้เวลาในการปรับตัวนะครับ แต่เชื่อว่าไม่นานเพื่อนๆจะเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดันเลนนะครับ การเคลียร์ creep การ track เลน การเข้าใจ skill ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แบบกะคำนวณได้ได้แบบประมาณนึงอาจจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ และทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับการอ่านเกมของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าอ่านเกมถูกจะทำให้เราเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้จะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เรื่องการแจ้งเพื่อนนะครับว่า offlane หายนะครับ พยายามบอกบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าเขาจะหายไปแค่แบบ หายไปแค่แวบเดียวอ่ะแต่คือหายไปแล้วนะครับ เราก็ควรบอกเพื่อนนะครับ เพื่อนจะได้เตรียมตัวได้ทันนะครับว่า offlane เขาอ่ะหายไปไหน เขาดักอยู่ข้างพุ่มเราหรือว่าไปเติมเลนกลาง หรือว่าไปเติมเลนล่างนะครับ เพราะว่าการที่เราไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้แจ้งนะครับ อาจจะทำให้แบบ อ่า offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไปเติมไฟได้นะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยอ่าทำให้ทีมของเราแล้วกันนะครับทำให้ทีมของเราเนี่ยเสียเปรียบ เพราะว่า offlane ของเขาอ่ะหายไปนะครับ แล้วการที่เราไม่บอกเพื่อนอ่ะจะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ ไม่อยากช่วยเหลือในการ fight นะครับ หรือไม่ให้ความร่วมมือเวลาเลนของเขาหายนะครับ ก็จะไม่แจ้งด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งซึ่งมันอาจอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่ดีคือเราควรจะแจ้งเพื่อนหน่อยนะครับ ว่าโอเค offlane เขาหายนะ หายไปนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเขามาโอเค เดี๋ยวเพื่อนเราก็เห็นนะครับ ดูจาก minimap ยังไงเขาก็เห็น แต่ถ้าหายอย่างน้อยก็ควรแจ้งเขาไว้หน่อยนะครับผม อีกอย่างนะครับจะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เรื่องการ draft ตัวนะครับ ถ้ายกตัวอย่างนะครับ ถ้าทีมเรา draft ตัวที่มี damage มาทั้งหมดนะครับ ซึ่งซึ่งอย่างที่เรารู้นะครับว่าการที่ draft ตัว damage อ่ะส่วนใหญ่ฮีโร่ในทีมของเราเนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่แบบเลือดน้อยหรือว่าเป็นตัวบางนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่น offlane นะครับ สิ่งที่ควร draft มาก็คือเป็น fighter กึ่ง tank นะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราสามารถรับ damage ให้กับเพื่อนได้นะครับ ไม่ใช่แค่ว่า roam อย่างเดียวที่จำเป็นที่จะต้องเล่นแทงนะครับ เพราะว่าบางเกมเนี่ย การ draft ตัวของ roam อาจจะเป็นโรมมิ่งที่แบบ ตัวบาง แต่ว่าการจ่าย skill พร้อม sup เพื่อนอ่ะค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าเขาขาดแค่เลือดอย่างเงี้ย offlane ก็ควรที่จะ draft ตัวที่ค่อนข้างแบบมี damage อยู่นิดนึง แต่ก็มีเลือดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ พร้อมซ้อนพร้อมเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ไม่ใช่ว่า เราอยากจะเล่นตัวที่แบบว่ามี damage แต่เพื่อนเราก็เพื่อนเราทั้งสี่คนก็บางซะเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเกมมันจะไม่ค่อยสมดุลกันนะครับ ถ้าถ้าเล่นแล้วมันชนะได้มันก็โอเคไปนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นแล้วช่วง late game เราแพ้ เพราะว่าการ draft ตัวของเราเนี่ยเราขาดตัวตัวแท้งหรือว่าตัวยืนนะครับ ตรงนี้มันก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม เพราะงั้นในเรื่องการ draft ก็ อาจจะคุยกันก็ได้นะครับ ถ้ามากับเพื่อนร่วมทีมนะครับ สื่อสารกันหน่อย ถ้าเราเห็นว่าอ่าเพื่อนเรา draft ตัวบางมาซะหมดเนี่ยเอออย่างน้อยเราก็ เพิ่มตัวที่มันหนามาเป็นอีกตัวหนึ่งคอยยืนรับ fight จะดีกว่านะครับ ประมาณนั้นนะแต่ถ้าเพื่อนร่วมทีมเรา draft ตัวที่ค่อนข้างแบบมีเลือดอยู่นิดนึงบ้างนะครับ ตัวที่แบบว่าซีซีเยอะ แล้วเราอยากจะเลือกเล่น offlane ที่มันมี damage ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอแค่เพียงแบบโอเคดูสถานการณ์ของเกมของทีมเราด้วยนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจ draft ตัว ถ้า draft ที่หลังก็คิดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าได้ได้ draft ก่อนก็ให้เพื่อนร่วมทีมเราเป็นคนจัดระเบียบฮีโร่ของของกันเองจะจะโอเคกว่านะครับ ถ้าเห็นเราหยิบบาง แต่เพื่อนร่วมทีมเราเอาบางมาอีกก็เรียบร้อยกันไปนะครับ แต่ถ้าอ่าเพื่อนร่วมทีมเห็นเราหยิบตัว บางมาแต่เพื่อนเพื่อนเราหยิบตัวที่แบบเออค่อนข้างหนา อันนี้มันก็ไปกันได้อยู่นะครับ โอเคเนาะโอเคนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางนะครับ หรือว่าเป็นสาระเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นมือใหม่นะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บาย.